อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์นะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงวิชาการเพื่อที่จะนำเสนอสู่การปฏิบัตินั่นเองท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงศาสนาทุกศาสนาแน่นอนล่ะครับย่อมมีการเผยแพร่นะครับแต่ศาสนาอิสลามนั้นใครล่ะครับที่จะเป็นหลักในการเผยแพร่หรือว่าทุกคนมีหน้าที่ในการเผยแพร่บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะฉันไม่มีความรู้เลยแล้วฉันจะทำอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะครับซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวาสติยะห์นะครับสำนักจุฬาราชมนตรีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลลาห์หนุ่มสุขครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีมากครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านอาจารย์ให้ผมเปิดประเด็นเมื่อสักครู่ว่าการเผยแพร่ศาสนาแน่นอนละครับโดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของใครเพราะผมมักจะเห็นว่ามีแต่ผู้ที่มีความรู้นะครับจะไปพูดกันหน้าจอทีวีหรือแม้แต่การพูดคุยกันวันนี้ก็ตามเขาจะเป็นผู้เผยแพร่บอกกล่าวและคนที่ไม่ได้มีความรู้เขาจะมีโอกาสไหมครับอาจารย์ท่านนบีสอนไว้ยังไงครับในเรื่องนี้
ครับในเรื่อง อันดับแรกสิ่งที่ต้องเข้าใจตรงกันก็คือว่าอิสลามเป็นศาสนาของการเผยแผ่ไม่ไม่ใช่ศาสนาปิดตัว
ครับ อืม อ่า ไม่ใช่ศาสนาปิดฮะฮะฮะ
ไม่ใช่ศาสนาที่ว่านับถือเฉพาะกลุ่มคน
อ่าครับผมอ่าครับครับครับ
เฉพาะชนชาติอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น อิสลามเป็นสากล
อ่าครับ
อันที่หนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยอิสลามจึงกำหนดให้ทุกคนที่เป็นมุสลิมมีภารกิจ
ครับ ทุก ทุกคน
ทุกคน
<laughs>
นะครับทุกคนวันตะกุม
เออ เออ
มินกุมอุมมะตุยะดอูนอิลัลคอยริวะยะมุรูนบิลมารูฟวะยันฮาอูนะอันิลมุนกัรก็คือ
อืม อืม ครับครับ
ในจากพวกเจ้าเนี่ยมีมีชนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องเรียกร้องผู้คนไปสู่ความดีแล้วก็ห้ามปรามผู้คนจากความ
ครับ อืม
ชั่วร้ายนะครับเพราะฉะนั้นใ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 นคำที่เรา
ครับ
เรียกว่าดาวะเนี่ยในนักวิชาการเขาบอกว่าทุกคนที่เป็นมุสลิมนั้นมีภารกิจที่จะต้องเผยแผ่
เผยแพร่อ่า
จะเผยแผ่แค่ไหนอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับความรู้เราอย่าไปเผยแผ่ในสิ่งที่เราไม่รู้หรือรู้ไม่จริง
ครับ อ๋อ อืมอืมอืมครับ
นะเพราะฉะนั้นศาสนาจะบังคับหรืออัลลอฮ์จะเอาผิดเราในส่วนที่เรารู้และ
ครับ
เราไม่เผยแผ่ถ้าเรารู้เราเผยแผ่เราก็ได้ทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอิสลามเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราไม่มีคณะบุคคลแบบแบบนักบวชหรือว่าเป็น
อ่าครับ นักบวชอ่าครับ
อะไรต่างๆที่มีความรับผิดชอบเฉพาะ
ครับ เรื่องนี้
เรื่องนี้
อ่าไม่ใช่
นะครับคนอื่นไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ยทุกคนมีความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
ไม่ต้อง <laughs> อืม
การทำงานเพื่อเผยแผ่อิสลามเนี่ย
ครับ
นักวิชาการก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทนะหนึ่งก็คือการ
อ๋อเหรอครับ
การทำงานในแง่ของ การดะวะห์ด้วยคำพูด
อ่าการดาว่าด้วยคำพูดครับผมครับครับ
นะ อย่างเรามาพูดกันเนี่ยด้วยคำพูด สองด้วยด้วยการกระทำสามด้วยการช่วยเหลือ
การกระทำครับ โอ้ครับผม
การช่วยเหลือการสร้างโรงเรียนการสร้างโรงพยาบาล
ครับ อืมอืมอืม
การช่วยเหลือ
ครับ
สี่อันนี้สำคัญก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมให้มันให้มันให้มันดะวะห์ด้วยตัวของมันภาพของชุมชนภาพของศาสนสถานปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีปัญหาอย่างหนึ่งที่ในการประชุม
อ่า ครับ
ผมไปประชุมระดับ
อ่าฮะ
ระดับนานาชาติเขาเขาเขาจะนำประเด็นนี้มาคือเรามักจะมี
อ่าเป็นไงอาจารย์ ครับ
ความประมาทในเรื่องของการใช้ถ้อยคำเรามักจะหลงลืมไปว่าเราพูดกับใคร
ใช่ อืม
เราควรจะใช้ถ้อยคำอย่างไร
ใช่
ทุกวันนี้เราอยู่ในสงครามเราอยู่ใน เราอยู่ในสังคมที่
หลากหลาย
สังคมหลากหลายสังคมสื่อไง
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้อยคำที่เราที่เราใช้ออกไปเนี่ย มันเป็นถ้อยคำที่มันมันสร้างความ เจ็บปวดใช้คำอย่างนี้
จริงครับอาจารย์เพราะบางทีถ้าเราพูดออกไปโดยเราไม่ได้คิดเนี่ยหรือตรองไว้ก่อนมันอาจจะถูกโต้กลับมาตีกลับถูกต้องครับอาจารย์
ใช่ใช่ สร้างความ สร้างความรู้สึกไม่ดีสร้างความแทนที่จะสร้างความรู้สึกชอบสร้างความรู้สึกเกลียดชัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเกลียดอิสลามแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่เขาได้ยินที่เราได้ถ่ายทอดให้เข้าไปอันนี้อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นในอัลกุรอานจึงย้ำอยู่เสมอให้เราบอกว่าอุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะ
อืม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  ครับ ฮะว่าไงครับฮะว่า อื มครับ
วัลเมาอิซะติลฮัสนาวะจาดิลฮุมบิลลตีฮิอะซัน
ครับ อืม
อัลกุรอานบอกว่าเจ้าจงดะวะคือจงเผยแผ่
อ่า
จงนำเสนออิสลามไปสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิลฮิกมะด้วยฮิกมะฮิกมะแปลวิทยาปัญญาด้วยเหตุด้วยผลด้วยตรรกะ
ครับ อืมอืมอืมครับ
ด้วยความนุ่มนวล
โอ้
ด้วยความสุภาพ
อืมแสดงว่าต้องท่าทีด้วยเออ
ด้วยความสละสลวย
ครับ อืม
นะครับวะญาดิลฮุมบิลลตีอะซัน
ครับ
จงโต้เถียงถ้าหากว่ามีเรื่องโต้เถียงนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ามันบางทีบางอย่างมันไม่ใช่แค่บรรยายอย่างเดียวไม่ใช่โต้
ใช่ครับเป็นไปได้ใช่ครับใช่
แต่ต้องโต้ด้วยบิลลตีฮิอะซัน
อ่า
ด้วยสำนวนโวหาร
อืม
ด้วยวิธีการที่นุ่มนวลกว่าเขานุ่มนวลอยู่แล้วแต่
อ่าอ่า
เราต้องนุ่มนวลกว่า
อ๋อ
คุตบะห์วันศุกร์เนี่ย
เออ เป็นไงอาจารย์
ที่เราที่เราเปิดเป็นเสียงตามสายไปเนี่ยปรากฏว่าข้างๆบ้านเขาเป็นเขาเป็นพุทธไง
อืมอืม ไม่ใช่มุสลิมเออเขาฟังแล้ว
เขาเป็นพุทธ เพราะฉะนั้นเขาเตบก็ ก็อาจจะพูดอะไรที่มันไปกระทบกระทั่ง
อืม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  ครับ
ความเชื่อของต่างศาสนิกต่างๆอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะเราต้องทำให้วิธีการนำเสนอของเรา ไปสู่ผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ย
ครับ
ใช้คำว่ารื่นหูอ่ะคือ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 ฟังแล้วฟังแล้วโอเค
รื่นหูครับผม ฮะฮะฮะ
ไม่ใช่ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ยนี่มันด่าเราหรือมัน
อ่า
มันอะไรนะมันดูถูกศาสนาเราอะไรต่าง
ฮะดูถูกดูหมิ่นเราอ่าอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับเอ่อมันต้องเริ่มจากวิธีคิดก่อน นะฮะวิธีคิดว่าเอ้ยเราจะต้องคิดแล้วเนี่ยเพราะว่าคิดแบบที่กุรอานได้บอก
ครับ
นะฮะวิธีคิดแล้วก็วิธีการนำเสนอพูดและอีกอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรื่องการปฏิบัติ
ครับ
เพราะวันนี้นะฮะอาจารย์คงเห็นตรงกับผมว่าถ้าท่านนบีพูดไม่ดีถ้าท่านนบีปฏิบัติต่อสังคมไม่ดีอิสลามไม่มาถึงเราหรอกครับ
ถูกต้อง
และก็ไม่มีการยอมรับและเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
นบีก็ต้องมีวิธีคิดที่ได้รับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอาจารย์ฮะจากวันนี้เนี่ยเราที่เราได้คุยกันอาจารย์
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นผมจับประเด็นได้ว่าเรื่องการปฏิบัติตัวถึงแม้ว่าอ่ะผมเองคนหนึ่งอาจจะไม่เป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องศาสนามากนักแต่พอมี การปฏิบัติตัวก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะอาจารย์
ใช่ใช่
ในการที่จะดาวาอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าอาจารย์เราไม่ต้องไปพูดอะแต่ว่าเรา
ใช่ใช่ โอ้แน่นอน แน่นอนแน่นอน อุสมานทราบไหมว่า
<laughs> ครับ
อิสลามที่เข้ามาแพร่หลายใน ในประเทศแถบนี้ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวมเนี่ยนะ
ครับครับ อ่าฮะ อ่าครับ
มันเข้ามาด้วยอะไร
เออยังไงฮะ
มันเข้ามาด้วยสงครามใช่ไหมไม่ใช่
เออเออไม่ใช่เออ
มันไม่มีการหลั่งเลือดเลยนะ
ใช่
อิสลามที่เข้ามาแพร่หลายในในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเข้ามาด้วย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 
ครับครับ การปฏิบัติ
การปฏิบัตินะ
เออ
ด้วยจริยธรรมการเป็นพ่อค้าที่มีความซื่อสัตย์
เพราะ จริงอันนี้เรื่องจริงนะผมมองดู
นะครับมีบุคลิกภาพที่ดีนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยอิสลามที่มันมันแพร่หลายเนี่ยมันแพร่หลายด้ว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 ยการปฏิบัตินะ
ใช่ การปฏิบัติ อืม
การดะวะห์ปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่มันขาดไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคำพูดนะ
ครับ อืม อ่าครับ
เพราะคำพูดคำจาเนี่ย เลคเชอร์บรรยายอะไรต่างๆนี่มันโอ้โหมันล้นเลยนะ
<laughs> เยอะแยะไปหมดใช่ ครับครับ การปฏิบัติ
แต่ การปฏิบัติหรือการที่เรียกเป็นกุดวะกุดวะเป็นแบบฉบับแบบอย่าง
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นไอดอลอะไรที่เขาพูดกันเนี่ยโอ้โหมันน่าศรัทธาน่า
อ่าฮะฮะ ครับ
น่าเชื่อถือน่าอะไรต่างๆสิ่งต่างๆนี่มันค่อนข้างจะหายหายไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องชูประเด็นเรื่องของกุดวะฮัสนะซึ่งท่านนบีเนี่ยเป็น
อืม ใช่ครับ อืม
เป็นเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่งดงามมากในการที่ผู้คนทั้งหลายในสมัยของท่านนบีนั้น
เป็นแบบอย่างเลยแหละ ครับ
พอเห็นท่านนบีพอได้สัมผัสกับท่านนบีนั้นศรัทธาเลย
อืม
โดยที่ยังไม่ได้ฟังอะไรมากมายเป็นต้นครับ
แล้วฮะ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าผมไม่มีความรู้ดิฉันไม่มีความรู้เรื่องศาสนาเลยแล้วจะไปแพร่ดะวะยังไงไม่ละครับท่านใช้ การปฏิบัติตัวของท่านนี่แหละ
ถูกต้องถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขา
ถือว่าเออ อ่าครับ
เราตรงต่อเวลา
อ่า
เรามีระเบียบวินัย
ครับผม
เราไม่อู้
ใช่ฮะ
ใช้คำว่าไม่อู้งานอะไรต่างๆแล้วเราได้รับรางวัลสมมุติเป็นมุสลิมได้รับรางวัลเป็นเป็นพนักงานดีเด่นนั่น
ไม่อู้อ่า ครับครับ อืมอืมโอ้ครับผมฮะ
คุณกำลังทำงานดะวะห์ให้แก่อิสลามถูกต้องไหม
การดะวะและใช่ใช่ ใช่ฮะ
มันมาจากการที่เราประพฤติดีปฏิบัติดีอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้สำคัญมาก
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเราให้เกิดการยอมรับในสังคม
ครับ
แล้วเขารู้ว่าท่านเป็นมุสลิม นะนั่นหมายถึงว่าท่านกำลังทำการดะวะแล้วแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อาจารย์ได้พูดถึงมีองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำเสนอการพูดก็ตามและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือแบบฉบับ
แบบฉบับ
คือการปฏิบัติของเรา
บุคลิกภาพด้วย
บุคลิกภาพครับผม
การแต่งกายความสะอาด
ครับผมฮะอาจารย์ ครับ
เห็นไหมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบโดยรวมในการที่จะส่งต่อไอ้ภาพลักษณ์ของการดะวะห์อิสลามให้กับผู้คนทั้งหลาย
อันนี้สำคัญ ครับผม ครับ ครับผมฮะอาจารย์ฮะในช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้ครับ
ครับก็คงจะ ช่วงนี้เดือนรอมฎอนนะครับเราก็คงจะต้องให้ความสำคัญกับการที่
ครับผมฮะอาจารย์
เราพูดถึงเรื่องดะวะ
อืม
ให้รอมฎอนเนี่ยมันดะวะผู้อื่น
โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์
เราเรารอมฎอน for all
ไม่รู้ว่ากันเรา
ไม่ใช่รอมฎอน for มุสลิมอย่างเดียว
เออเออเออ
รอมฎอนไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเรา
เออ ครับโอ้ครับ
ทำอย่างไรที่จะให้รอมฎอนเนี่ยมันเป็นภาพที่งดงามส่งต่อไปยัง
อืม ครับ
ผู้อื่นนะครับเพื่อนบ้านของเราที่เป็นต่างศาสนิกเขาได้อะไรจากรอมฎอนบ้างสมมติว่าถ้าเป็นคำถามผมเนี่ย
ผู้คนอืม ครับ ครับ อื
เขาควรที่จะได้ประทับใจกับเดือนรอมฎอนเอาอินทผลัมเอาอินทผลัมสักกล่องหนึ่งไปให้เขาได้ไหมสมมุตินะ
ม อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เออ ครับครับเออเออ
อันนี้กำลังจะบอกว่ารอมฎอนจะต้องเป็นรอมฎอนของการดะวะห์อิสลาม
อืม
ให้กับสาธารณชนด้วย
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยกันนะครับก็คงจะยังประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงที่ชมรายการนี้อยู่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ในช่วงรอมฎอนการีมเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลเลาะห์หนุ่มสุขเราคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์